สวัสดีครับทุกคนครับในโอกาสนี้นะครับนิวขออวยพรให้กับดาราเดลี่นะครับผมก้าวเข้าสู่ปีที่ 20 นะครับผมอายุเท่ากับนิวเลยนะครับผมก็ขอให้โตไปด้วยกันนะครับ
ขออวยพรนะครับดาราเดลี่ก้าวเข้าสู่ปีที่ 20 แล้วนะครับ ก็ขอให้อยู่เป็นสื่อบันเทิงนะครับ คู่กับคนไทยแบบนี้เป็นนานๆนะครับ
ก้าวเข้าสู่ปีที่ 20 ดาราเดลี่นะคะ มินพิชยาวัฒนามนตรีค่ะ มินเองก็ขออวยพรให้กับคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามแล้วก็ทีมงานทุกคนที่ทำงาน คัดสรรแต่คอนเทนต์ดีๆ มาให้เรานะคะ ติดตามชมตลอดปีเลย ก็ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็ที่สำคัญสุขภาพแข็งแรงอยู่คู่กับคนไทยอย่างนี้ไปอีกนานๆเลยนะคะ รักดาราเดลี่ค่ะ
ก้าวเข้าสู่ปีที่ 20 แล้วนะครับผมก็ขอให้ฝากให้ดาราเดลี่นะครับผมอยู่ครองคู่กับคนไทยแล้วก็พวกผมไปนานๆเลยนะครับแล้วก็ Happy Birthday ด้วยนะครับขอให้ทุกคนนะครับพนักงานทุกท่านนะมีความสุขความสุข แล้วก็ขอให้เงินเดือนขึ้นโบนัสได้เยอะๆเลยนะครับสำหรับ 20 ปีนี้นะครับ
ก้าวเข้าสู่ปีที่ 20 ของ Dara Daily แล้วนะคะ ขอให้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ ออกมาแบบนี้อีกเยอะๆเลยนะคะ ก็จะคอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับดาราเดลี่นะครับก้าวเข้าสู่ปีที่ 20 แล้วนะครับ ก็ดีใจมากๆนะครับ ก็ขอให้อยู่นานๆ ขอบคุณนะครับที่เอารูปผมลงตั้งแต่ผมเด็กๆเลยนะครับ ขอให้เอารูปผมลงเยอะๆนะครับ ก็ยินดีกันนะครับดาราเดลี่นะครับ 20 ปีแล้วนะครับ ก็ขอให้ดาราเดลี่อยู่นานๆสัก30 ปี 40 ปี แล้วก็ขอบคุณที่ทำข่าวผมเรื่อยๆนะครับผม Happy Anniversary ครับ
ขออวยพรนะครับ ขอให้ทีมงานทุกๆคนนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ในการทำงานนะครับ ขอให้ ใครที่อยู่บริษัทนี้นะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับ ขอให้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับโดยเป็นกำลังใจให้ในทุกเรื่องนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากดาราเดลี่ไว้ด้วยนะครับ ยังไงขอให้เข้าสู่ปีที่ 30 40 50 ไปจนถึง 100 ปีเลยครับ ฝากไปด้วยครับ